สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สูตรชุดนี้มาเบิ้ล เมื่อที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรชุดนี้นะครับมันได้ที่ 227 เรามาตามเลขเบิ้ล งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ดูบ้างนะครับ ว่ามันจะเบิ้ลตัวไหนนะครับ แนวทางตัวนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับโปรดได้ติดตามในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนชม สูตรมาเบิ้ลที่ผ่านมา 227 โปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับคุณครับก็อยากจะย้อนให้คุณได้ชมนะครับในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ก็สำหรับ 3 ตัวตรงในสูตรชุดนี้นะครับใน ที่มาร์กเอาไว้คลิปที่5นะครับก็ตัวนี้เลยนะครับในชุดนี้เลยนะครับ5เลข5นะครับเนี่ยเลข5นะครับก็แบบนี้เลยนะครับมันถูกมาแบบนี้นะครับยังไม่พลาดตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับงวดนั้นออกที่อะไรครับเนี่ย779นะครับ779แล้วก็มา700นี่นะครับมันก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันได้แค่2ตัวแล้วก็มาอะไรเนี่ย37นะครับมันออกที่377นะครับแล้วก็อะไรครับเนี่ย8 8นะครับ4มาเกาะตัวบนแต่ตัวล่างของเรานี่ได้9นะครับตัวนี้มันเริ่มเข้านะครับสูตรตัวนี้นะครับที่เรานำมาใช้นะครับมันก็ได้8 9แต่ยังขาดนะครับ8 4ตัวนี้บางทีเราก็หาไม่เจอนะครับมันได้แค่2ตัวแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับตัวนี้เราได้อะไรครับเนี่ย5นะครับระหว่าง5กับ7อย่างเงี้ยนะครับ แล้วตัวล่างเราได้2กับ3แล้วก็ตัวนี้มันได้5 5ก็ไม่ถูกอยู่ดีก็ต้องมาเอา6ตัวนี้นะครับมันก็ไหลอีกตัวหนึ่งบางครั้งเราจับไม่เจอนะครับแต่พอมาหลังๆนี่นะครับเช่นตัวนี้7ใช่ไหมครับเนี่ย5กับ7แล้วก็ต้องตั้ง5 5 8 5 9 7 8นะครับแล้วก็ถูกแล้วนะครับแล้วก็มาเอา6ตัวนี้ขึ้นไปนะครับก็ถูก3ตัวนะครับ แล้วก็มางวดที่ผ่านไปนะครับที่ออกนี่นะครับ0กับ2นะครับเราก็เอา2มายิงนะครับ2 1 2 2แล้วก็เอา7กับ8ขึ้นไปหรือ7ตัวเดียวนะครับตอนนี้กำลังเข้าตัวบนตัวเดียวนะครับงวดนี้6นะครับเนี่ย6นะครับ มันก็เข้ากับชุดตัวนี้นะครับระหว่าง7กับ9มันจะอยู่หรือไม่นะครับ7กับ9นะครับแล้วก็4กับ5ก็ยังไม่พลาดแบบนี้นะครับคุณครับ ทีนี้ตัวนี้เรา6นี่เราขาดนะครับขาด สูตรถอดรหัสของเราคือได้8กับ0นะครับเลขเราฟันไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็คือ7 4 6ตัวเดียวเลยนะครับเลขชุดนี้ก็จะเป็นชุดรองนะครับเพราะว่าเลข7นะครับมันไปเจอ7กับ2ตัวเก่านะครับก็คิดว่า2กับ7เข้ามาตัวหนึ่งนะครับอาจจะค้างไว้นะครับถ้า7ไม่มามา9ก็คงจะเป็นชุดล่างนี่นะครับก็เห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย9 5 7 9 5 6อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ อาจารย์ฟันไปในคลิปนั้นก็คือฟันที่7 4 6นะครับเพราะอีกตัวหนึ่งมันทำได้เดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับให้ดูแบบนี้เลยนะครับมันเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มาในชุดอะไรครับตัวนี้เลขวิ่งแม่นนะครับ เลขวิ่งแม่นนะครับก็ขออนุญาตเอาโลโก้เดียวนะครับคุณครับเนี่ยเลขวิ่งแม่นตัวเดียวนะครับก็อย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับดูสิครับตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับยังไม่พลาดเลยนะครับเลขมันจะออกตัวที่5ตลอดเลยนะครับ1 2 3 4 5เนี่ยไปบนไปบนไปบนมาแบบนี้นะครับบนนะครับบนอันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนี่ยบนแล้วก็บนแล้วก็บนนะครับงวดที่แล้วไปล่างนะครับแต่ก็คู่ถูกนะครับเราก็จับตัวนี้นะครับงวดนี้นะครับ5 2 5 3 5 8นะครับก็จับไว้แบบนี้นะครับก็ขอให้เขาเดินต่อนะครับสูตรบางสูตรแนวบางแนวนะครับมันจะอยู่หรือมันจะหลุดนะครับก็เลขเราทำได้แบบนี้นะครับก็มันพอที่จะเป็น ยังไงล่ะครับเรียกว่าสูตรหวยนะครับคุณครับมันแล้วแต่นะครับโชคของเราดีแล้วก็ถูกนะครับ แล้วก็อยากจะทวนให้ดูอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวบางท่าน ยังไม่เคยได้เข้ามาชมนะครับในช่องให้แม่นๆของเรานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคู่ล่างคู่บนเลยนะครับ อย่างนี้นะครับมันเริ่มเข้าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้อันนี้ออกที่894นะครับคุณครับมันอยู่คู่ที่2นะครับอย่างงวดนี้คู่ที่2มัน40นะครับมันก็อยู่แค่นี้นะครับแต่เขากำลังออกคู่ท้ายกับคู่บนนะครับคู่ท้ายออกที่อะไรเนี่ยออกที่563นะครับเนี่ย563เห็นไหมครับเนี่ยเอาตัวบนลงมานะครับทั้งที่เลขดึงกลุ่ม ก็6ก็อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราเดินมามันก็เป็น653ตัวนี้เห็นไหมครับอยู่แค่นี้นะครับตัวนี้เป็น9ไม่มาก็เอา7ตัวนี้ก็ได้ก็คือ7ตัวบนเพราะมันเลขครบ10หลักของเขาแล้วนะครับงวดที่ผ่านไปนะครับมันได้7กับ2เห็นไหมครับเราก็เอา2อีกสูตรหนึ่งที่เราเอาขึ้นมาเสียบนะครับคือ9กับ2แล้ว2ตัวนึงมันวิ่งตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับระหว่าง39กับ28นะครับถ้าดึงกลุ่มมันก็ดึงกลุ่มแบบนี้นะครับอาจารย์ก็จัดให้ไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับบางท่านได้ตามนะครับก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวบางท่านไม่รู้เกิดเขาไม่ออกในสูตรที่เรานั่นมาออกสูตรนี้นะครับและสูตรบังคับนะครับตัวนี้เราหลังจากเราทำตัวนี้แล้วนะครับก็มาตูเลขวิ่งเนี่ยเห็นไหมครับเลขวิ่งมันแบบนี้เลยนะครับเนี่ย4 8นะครับ ตัวบนนี่4นะครับตัวนี้8 9 6เอาตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราพูดถึงว่างวดนี้ถ้า8ยังอยู่นะครับเพราะ8กับ0นะครับงวดนี้เลขถอดรหัสของเรามัน8กับ0ตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยเราก็เห็นไหมครับอย่างเงี้ย3 5 6 6เนี่ยครับมันก็ถูก3ตัวเลยนะครับเนี่ยออก6 5 3นะครับตัวนี้7ตัวนี้8นะครับก็ถูกไปแบบนี้นี่เลขถอดรหัสถ้าเรา6ในสูตรเมื่อสักครู่ให้ดูมันก็ถูก3ตัวเลยนะครับงวดที่แล้วก็เช่นกันนะครับเนี่ย2 2ตัวนี้ไปล่างนะครับ58งวดนี้27ตัวนี้นะครับเลขมันจะหลอยตัวเก่าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับถ้าเลขมันสดๆแบบนี้น่ากลัวนะครับเราได้2 2แล้วก็2กับ9แล้วก็ไปเอา7เมื่อสักครู่นะครับเลขวิ่งในสูตรตัวเมื่อสักครู่ให้เห็นแล้วนะครับงวดนี้มัน1 17นะครับ17นี่ยังไม่ได้จับไปเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเกิดหลอยมา17ตัวนี้นะครับเนี่ย17นะครับแล้วก็1 2ใช่ไหมครับเนี่ยมันอย่างนี้นะครับเนี่ยคุณครับเลขอ่ะแล้วก็8เห็นไหมครับเนี่ย8ตัวนี้นะครับยังอยู่ถ้า8ของเรายังไม่ล่มนะครับถ้า3ตัวเราก็ต้องเสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วตั้งใหม่นะครับเดี๋ยวมันเกิดออก2ตัวอย่างนี้เดี๋ยวท่านจะ <laughs> พลาดนะครับ1 7แล้วก็ อะไรครับ1 2เราเอา8เสียบนะครับ8 8มันก็อย่างเงี้ยนะครับมันก็ตรงกับตัวนี้พอดีนะครับเนี่ย2 1 8ถ้าออก17มันก็ต้องตัวนี้นะครับมันจะมา2ตัวอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยนะครับเพราะมันก็ยังไม่พลาดนี่ไปล่างแล้วนะครับ8ตัวนี้ไม่มาบนนะครับคุณครับก็โปรดสังเกตด้วยนะครับสูตรบางสูตรนะครับก็ให้ชมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นสูตร2ตัวนะครับคุณครับก็คือสูตรนี้เลยนะครับ นี่ครับที่เราไม่ได้จับ3ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย7 4 7 5 9 4 9 5ก็7กับ9 4กับ5นะครับตัวนี้7ตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่ไปนะครับตัวนี้มันก็คือ2กับ4นะครับเนี่ยมัน6ครับก็คือสูตรทุกสูตรนะครับแนวทุกแนวมันมีให้คุณได้เห็นได้พิสูจน์กันนะครับว่ามันเป็นสูตรจริงๆนะครับคุณครับแล้วก็มาสูตรที่ ชุดเดียวนะครับที่ผ่านมามันถูกแบบนี้ไม่ทราบว่าร่องนี้มันจะอยู่ให้เราหรือเปล่านะครับศูนย์ตัวนี้นะครับถ้าสูตรตัวนี้มันยังอยู่นะครับเขาเคยออกแบบนี้นะครับเราก็เห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้6ก็6 3 6 3นะครับแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย8 9 4 ตรงๆนะครับงวดนี้มัน5 9 0 5นะครับแต่เลขท้ายเราก็จับไปแล้วนะครับว่า25นะครับมันน่าจะเป็น25อย่างเงี้ยนะครับหรือ52ครับ52ครับมันขึ้นไปอย่างนี้นะครับขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปแบบนี้นะครับ เลขเขายังไม่หลุดนะครับตัวนี้เราก็จัดไปอย่างนี้นะครับคุณครับในคลิปที่แล้วนะครับ นะครับก็ให้ชมหลายชุดแล้วนะครับคุณครับมันผ่านมาตั้งแต่ วันหวยออกจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วนะครับคุณครับก็มันหลายตัวนะครับหลายชุดนะครับมันแล้วแต่ไม่ทราบว่าสูตรตัวไหนมันจะอยู่สูตรไหนมันจะไปนะครับคุณครับ ส่วนตัวนี้เลขวิ่ง8นี่นะครับ8ก็ยังไม่หลุดแบบนี้นะครับคุณครับเห็นไหม8แล้วตัวที่2เราเนี่ยมันคือเข้า3ตัว นะครับเข้า3ตัวง่ายๆเลยนะครับตัวนี้8 4แล้วก็9เห็นไหมครับตัวนี้6 5 5ไม่ได้นะครับก็ไม่ครบก็ต้องมาเอาเลขสไลด์ขึ้นไปก็คือ3อย่างเงี้ยนะครับมันสไลด์ขึ้นไปแบบนี้นะครับอย่างพวกนี้ครบหมดเลยนะครับเนี่ย8 7แล้วก็6งวดที่ผ่านมานะครับ2 2 7งวดนี้8 1 6นะครับ อีกสูตรนะครับนี่นะครับคือสูตรนะครับ ท่านครับลองพิจารณาดูนะครับถ้าว่ายังไม่แน่นอนใจนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้ชมเลขที่เราได้ นะครับขึ้นโลโก้ตัวนี้แล้วเราก็ทำสำเร็จเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเนี่ยคือตัวนี้นะครับ สูตรที่มาเบิ้ลงวดที่แล้วผ่านมามันคนละแนวของสูตรเมื่อสักครู่นะครับก็คือสูตรนี้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับทำสำเร็จแล้วนะครับคุณครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับทำสำเร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้4ตัวนี้8ตัวนี้9แต่เลขประกบเรายังใช้ตัวนี้อยู่นะครับเพราะตัวนี้ยังเป็นตัววิ่งอยู่นะครับเนี่ยคือเลขครั้งที่2นะครับคอ2นะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยเขานะครับมันก็ถูก3ตัวเห็นไหมครับ3ตัวตัวนี้3 5 3 5ได้แค่2ตัวนะครับไม่ถูก3ตัว งวดถัดมาถูก3ตัวอีกแล้วนะครับ7 8แล้วก็6นะครับ สูตรแต่ละสูตรนะครับคนละแนวกันเลยนะครับตัวนี้2 2 7แล้วก็7งวดนี้นะครับ0กับ1 0กับ1นะครับเราจับไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย0กับ1ถ้า0มากับ1นะครับมันก็คือตัวนี้นะครับถ้า0มากับ1เพราะ8กับ0ของเรามันยังไม่พลาดนะครับตัวนี้ถ้า8กับ0ไม่มานะครับเลขงวดนี้ออกเบิ้ลก็คือ1 6 1ก็คือตัวนี้นะครับ2 2 7มันก็ต้อง1 6แล้วก็1ใช่ไหมครับตามสูตรนะครับอันนี้คือตามสูตรที่ล่องเคยออกนะครับส่วน2ตัวแล้วก็จัดไปแบบนี้นะครับ61กับ60นะครับก็คือเอา6ตัวนี้ยิงขึ้นไปนะครับเนี่ยระหว่างเนี่ย0กับ1ใช่ไหมครับพอดีเขามาบังคับตัวนี้ด้วยก็เลยนะครับ มัน ก็ขอให้เขาออกสูตรนี้ด้วยเถอะนะครับวันสรุปหวยก็ต้องขอเชิญพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมมาเป็นพยานอีกแล้วนะครับเผื่อเราจะได้นำเลขนะครับที่เราทำไปในสูตรไหนนะครับบางครั้งบางทีนี่เราไปหยิบสูตรเห็นสูตรที่มันถูกเอามาแล้วก็ให้คุณชมเลยท่านก็อาจจะมีโชคนะครับเพราะสูตรของอาจารย์มีเยอะครับคุณครับมีมากจริงๆนะครับหลายสูตรหลายแนวหลายช็อตนะครับที่จะทำออกมาให้คุณได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ นะครับบางท่านก็ชอบนะครับที่จะพึ่ง โชคพึ่งวาสนานะครับในการที่จะเสี่ยงโชคตราบใดนะครับที่เขายังมีผลการประกาศออกสลากกินแบ่ง ในเดือนหนึ่ง2งวด2งวดแบบนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ได้ลุ้นกันนะครับก็อย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรนะครับคุณครับนอกจากโชคเราดีถ้ามันถูกแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับค่อยลื่นๆไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่ถูกก็อย่าไป <laughs> นั่นมากนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับคุณครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ได้เห็นสูตรแบบนี้นะครับบางครั้งเราเห็นมันถูกง่ายๆนี่2 2แล้วก็7งวดนี้มัน1 6 1อะไรอย่างเงี้ยอย่านะครับคุณครับนะครับชมเพื่อความบันเทิงก่อนก็ได้นะครับถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ตรวจสอบเราก็จดเอาไว้ก่อนมันออกหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ต้องถ้าหากว่ามันออกมาเราก็พอที่จะดีใจนิดหน่อยถ้ามันไม่ออกนี่นะครับเราจะเสียใจเยอะนะครับ ก็นะครับยังไงก็โปรดได้ใช้ วิจารณญาณในการชมนะครับคุณครับทุกสูตรทุกแนว มันมีทั้งเข้ามีทั้งผิดมีทั้งถูกอยู่เสมอนะครับดังนั้นนะครับอาจารย์นะครับให้แม่นๆหรือกับผมนะครับก็พยายามเหลือเกินนะครับที่จะเตือนคุณนะครับว่านะครับยังไงก็ต้องตรวจสอบสูตรที่ลงไปให้คุณได้ชมนี่ว่าแนวทางมันมาจริงหรือไม่อะไรอย่างนี้ก่อนนะครับคุณครับจนกว่าเราจะ มีความชำนาญในการพิจารณาตัวเลขนะครับอย่างเช่นตัวนี้เราใช้หลักแสนหลักหมื่นนะครับแล้วก็มาเลขท้าย2ตัวบวกกันมันก็อย่างนี้นะครับมันก็วิ่งถูกจริงๆตอนนี้เขาวิ่งตัวหลังนะครับไม่ได้วิ่งตัวหน้านะครับก็เกาะคู่กันก็เกาะคู่แบบนี้นะครับ3กับ5งวดนี้0กับ1ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ061นะครับที่เราทำมาไว้เนี่ยนะครับถ้าออก2ตัวก็คือ161สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้อง จากลาคุณเพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามนะครับแล้วก็คอย ดูซิว่านะครับวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายของเรานะครับจะหยิบสูตรไหนเอามาให้คุณได้ย้ำอีกสักหนสวัสดีครับ